สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้อวยเจเรมี่โดกูปีกจอมพลิ้วปรับตัวเข้ากับทีมได้ไวมากๆ พร้อมอัปเดตอาการเออร์ลิงฮาแลนด์ที่เจ็บจากเกมเปิดบ้านยำใหญ่บอร์นมัธหกต่อหนึ่งเมื่อคืนวันเสาร์ เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้กล่าวชื่นชมเจเรมี่โดกูปีกดาวรุ่งชาวเบลเยียมที่ปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็ว หลังจากที่ดาวเตะจอมพลิ้ววัย ยี่สิบเอ็ด ปีระเบิดฟอร์มโหดทำหนึ่งประตูกับสี่แอสซิสต์ช่วยให้ทัพเรือใบสีฟ้าเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมถล่มบอร์นมัธหกต่อหนึ่งในศึก premierleague อังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดกูซึ่งเพิ่งย้ายมาจากแรนเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำประตู หนึ่งต่อศูนย์ ในนาทีที่ สามสิบ หลังจากนั้นก็แอสซิสต์ให้แบร์นาโดซิลวา มานูเอลคันจี ฟิลโฟเดน และแบร์นาโดซิลวาอีกครั้ง ในจังหวะทำประตู สองต่อศูนย์ สามต่อศูนย์ สี่ต่อศูนย์ และ ห้าต่อหนึ่ง ตามลำดับ ก่อนที่นาธานอาเก้จะจบสกอร์ลูกปิดเกม หกต่อหนึ่ง ในนาทีที่ แปดสิบแปด โดยหลังจบเกมการแข่งขันยอดกุนซือชาวสเปนิชได้กล่าวหลังเกมเอาไว้ว่าเขาปรับตัวเข้ากับทีมได้เร็วมากไม่ใช่แค่เกมวันนี้เท่านั้นนะแต่ทุกเกมที่เขาลงเล่นเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเราทุกคนต่างปลื้มกับผลงานของเขานอกจากนี้กัวร์ดิโอลายังพูดถึงเออร์ลิงฮาลันด์ดาวยิงคนสำคัญที่ถูกเปลี่ยนตัวออกหลังจบครึ่งแรกฮาลันด์เขาข้อเท้าบิดเราเลยไม่อยากเสี่ยงกับเขาเขารู้สึกไม่สะดวกในการเล่นเขาอาจจะกลับมาได้ในวันอังคารหรือไม่ก็วันอาทิตย์หน้าเป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเจเรมี่โดกูปีกตัวจี๊ดของแมนซิตี้สร้างสถิติน่าสนใจในศึก premierleague อังกฤษหลังล่าสุดกดหนึ่งประตูกับสี่แอสซิสต์ช่วยทีมเปิดบ้านยำบอร์นมัธหกต่อหนึ่งเมื่อคืนวันเสาร์โดกูปีกดาวรุ่งชาวเบลเยียมของแมนซิตี้กลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยสุดในประวัติศาสตร์ premierleague กับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกับ หนึ่งร้อยหกสิบหก วันที่มีส่วนร่วมโดยตรงถึง ห้า ประตูในเกมเดียวหลังระเบิดฟอร์มโหดทำหนึ่งประตูกับสี่แอสซิสต์ช่วยให้ทัพเรือใบสีฟ้าเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมถล่มบอร์นมัธหกต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานอกจากมีสถิติมีส่วนร่วมโดยตรง ห้า ประตูในเกมเดียวแล้ว โดกูยังทำสถิติเป็นแข้งอายุน้อยสุดในประวัติศาสตร์ premierleague ที่กด สี่ แอสซิสต์ในเกมเดียวอีกด้วย โดยหลังจบเกมการแข่งขันโดกูได้กล่าวเอาไว้ว่าผมภูมิใจมากๆ การอยู่ในทีมนี้ผมเล่นง่ายมาก เพราะมันมีการวิ่งเคลื่อนที่กันอยู่ตลอด ทุกคนในทีมต่างเป็นนักเตะชั้นยอด และเมื่อคุณมีผู้เล่นระดับท็อปอยู่ข้างกายแบบนี้ มันก็เลยง่ายที่จะหาจังหวะผ่านบอลถูกที่ถูกเวลา ทุกแอสซิสต์ของผมเกมนี้มีรูปแบบที่แตกต่างกัน แต่ตราบใดที่มันเป็นการทำแอสซิสต์ผมก็แฮปปี้ทั้งนั้นแหละเจเรมี่โดกูปีกชาวเบลเยียมกล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาฮูเรียนอัลวาเรสกองหน้าทีมแมนซิตี้มีอันต้องเสียฟันเป็นหนึ่งซี่ขณะฉลองประตูในเกม premierleague ณที่เรือใบสีฟ้าเปิดบ้านไล่ทุบบอร์นมัธแบบไร้ปราณี หกต่อหนึ่ง เมื่อคืนวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน แมนซิตี้ทีมแชมป์เก่า premierleague เปิดบ้านสยบบอร์นมัธได้ตามความคาดหมายและทะยานขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวก่อนหน้าที่สเปอร์และอาร์เซนอลจะลงสนามกระนั้นก็ดีชัยชนะของเรือใบสีฟ้าที่เอติฮัดสเตเดียมทำให้อัลวาเรสต้องเสียฟันไปหนึ่งซี่โดยเกมนี้ดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินาไม่มีชื่อทำประตูและโดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ให้มาเตอุสนูเนสลงเล่นแทนขณะเดียวกันมีภาพเผยให้เห็นว่าหัวหอกเลือดฟ้าขาวเสียฟันไปหนึ่งซี่จากจังหวะฉลองประตูที่สองของเกมซึ่งเบร์นาโดซิวาตะบันได้ในนาทีที่ สามสิบสาม ขณะมารุมมาตุ้มเข้าสวมกอดกับเพื่อนร่วมทีมโดยเจ้าตัวไม่รู้ว่าฟันหลุดและเป็นซิวาสตาร์ทีมโปรตุเกสที่สังเกตเห็นและชี้ให้อัลวาเรสรู้ว่าฟันบนแถวหน้าฝั่งซ้ายของเขาหายไปหนึ่งซี่ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาสวนกลับคำวิจารณ์ของรอยคีนที่บอกว่าตัวเองสร้างภาพในการพูดคุยกับนักเตะในระหว่างเดินออกจากสนามทีมเรือใบบุกถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามต่อศูนย์ ในเกม premierleague เมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งมีจังหวะที่กุนซือชาวสเปนพูดคุยด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มกับเออร์ลิงฮาแลนด์ในระหว่างเดินออกจากสนามเมื่อพิจารณาจากคลิปที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาและฮาแลนด์เดินออกจากสนามด้วยกันทางรอยคีนกล่าวว่าทั้งหมดนี้เป็นการแสดงคุณสามารถพูดคุยกันในห้องแต่งตัวได้ประเด็นคือต้องการอะไรในระหว่างแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ทางนายใหญ่ชาวสเปนิชกล่าวว่าผมอายุเท่านี้แล้วผมไม่จำเป็นต้องมาทำอะไรเพื่อคนอื่นผมให้ความเคารพรอยคีนอย่างมากบางครั้งผมจบเกมแล้วก็เดินเข้าห้องแต่งตัวบางครั้งผมก็ยังอยู่ในสนามเมื่อนักเตะเดินเข้ามาหาเราพูดคุยกันเรื่องเกมผมรู้ว่ามีกล้องจับอยู่แล้วในตอนนั้นผมอยู่ข้างนอกผมต้องการที่จะฉลองร่วมกับแฟนๆเราคุยกันถึงประตูที่สองจังหวะช่วยได้ประตูที่องเดรโอนาน่าเซฟลูกโหม่งของเขานั่นเป็นลูกโหม่งที่ทรงพลังสู่ก้นตะข่ายมันเกิดขึ้นกับเออร์ลิงฮาแลนด์ในเกมกับเบอร์ลี่ผมไม่คิดว่าหลังจบเกมจะเดินเข้าไปหาผู้เล่นแล้วสร้างประเด็นอะไรแน่นอนว่าผมสามารถทำมันในห้องแต่งตัวได้ผมก็เคยทำมันมาแล้วหลายครั้งเหมือนกันเป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาดทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ